สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มีรายการบั้งไฟช่องสะงำ-กัมพูชาพร้อมมัดเด็ดนะครับผมวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับบั้งที่หนึ่งเทพปากเก่าๆครับมัดเด็ดครับบั้งที่สองเพชรบ้านทุ่งบั้งที่สามเทพสวรรค์บั้งที่สี่โพเจริญมัดเด็ดครับบั้งที่ห้าสับสุวรรณบั้งที่หกจอเจริญสุขบั้งที่เจ็ดเทพทับหลวงมัดเด็ดครับบั้งที่แปดน้องกัปตันมัดเด็ดครับบั้งที่เก้าเพชรแสนแก้วบั้งที่สิบสามอันตรายมัดเด็ดครับบั้งที่สิบเอ็ดก้องฟ้านะครับบั้งที่สิบสองฟิวทองบั้งที่สิบสามบุธิชัยเบิกฟ้าสิบสี่กุ้งเจริญทรัพย์สิบห้าคะท่าเทพสิบหกฮอนคูกตาโต้นะครับตุลาการโดยอายกะทิลอยฟ้าบวกอายสิมงคลล่าสีนะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันกับทีมงานมิตรภาพไทยกัมพูชานะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคุณพนมพรหมประเสริฐนะครับผมผู้ใดไปก็คอยโชคให้มานะครับผมส่วนติ๊กสีแดงจึงคึงเป็นความชอบส่วนโตของลุงหลอด FC นะครับบ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนโตนะครับผมเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ